สวัสดีครับสำหรับขั้นตอนต่อไปคือการเพิ่มนักเรียนนะครับ โดยที่เราจะมีวิธีการทำได้หลาย ๆ วิธีดังนี้นะครับ ก็อันดับแรกใน Classroom ของเราเราจะคลิกไปที่เมนูผู้คนนะครับ ในส่วนตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ส่วนก็คือส่วนของครูและนักเรียนนะครับ โดยที่เราจะเพิ่มนักเรียนก่อนนะครับ วิธีการเพิ่มนักเรียนก็คือ สามารถเพิ่มเป็นแบบกลุ่มก็ได้ หรือเพิ่มเป็นแบบรายคนก็ได้นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มนักเรียนให้เราคลิกปุ่มบวกนะครับ เพิ่มนักเรียนตรงนี้เชิญนักเรียนนะครับ ตรงนี้เราจะกรอกเป็นอีเมลของนักเรียน หรือว่าอีเมลกลุ่มของนักเรียนก็ได้ อย่างเช่น ถ้าต้องการเพิ่มนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง รูปแบบของอีเมลก็จะเป็น sby underscore ห้าศูนย์หนึ่ง at sby dot ac dot th แบบนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้ว ตรงผลการค้นหาจะขึ้นมานะครับ รูปแบบของอีเมลก็จะเป็น sby underscore ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง ก็คือห้องชั้นม ห้าทับหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนห้องก็เราก็แค่เปลี่ยนเลขสามหลักตรงนี้ อย่างเช่นถ้าต้องการเป็นม สามทับสิบเอ็ด ก็จะเป็น sby underscore สามหนึ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อเราค้นหาเสร็จแล้วให้เราคลิกที่ผลการค้นหานะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเชิญ เมื่อเราเชิญนักเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตดูว่านักเรียนของเราเข้ามาครบทุกคนหรือเปล่านะครับ แล้วก็สถานะของนักเรียนตัวนี้จะสังเกตดูว่ามันจะเป็นสีจางๆนะครับ ก็คือเราเชิญนักเรียนไปแล้ว แต่ว่าเราต้องรอนักเรียนกดยอมรับในการเข้าชั้นเรียนก่อนนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือถ้าต้องการเพิ่มนักเรียนรายคนนะครับ ก็ให้กดไปที่เชิญนักเรียนตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกเป็นอีเมลของนักเรียนโดยที่รูปแบบจะเป็น sby underscore ตามด้วยเลขประจำตัว ห้า หลักของนักเรียนเองนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเชิญนะครับ เมื่อเรากดเชิญไปแล้วนะครับ นักเรียนก็จะขึ้นชื่อมาตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนกดยอมรับแล้วนะครับ ชื่อก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้นะครับ คือตอนนี้นักเรียนอยู่ในห้อง Classroom ของเราแล้ว และอีกวิธีนะครับ ถ้าคุณครูไม่สามารถเพิ่มนักเรียนโดยอีเมลได้ เราจะใช้เป็นรหัสผ่านสำหรับการเข้า Classroom นะครับ โดยที่กดไปที่เมนู Stream นะครับ แล้วก็รหัสของชั้นเรียนข้างบนนี้นะครับ โดยที่รหัสของชั้นเรียนตรงนี้เราแค่นำรหัสตรงนี้มอบให้กับเด็ก เด็กก็จะทำการกดเพิ่มนะครับ เพิ่มเข้าร่วมชั้นเรียนโดยใช้รหัสผ่านนี้เข้ามาในห้องของเรานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเพิ่มครูนะครับ บางวิชาคุณครูสามารถสอนได้มากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมครับ เราก็สามารถเพิ่มคุณครูเข้ามาจัดการในคลาสรูมของเราได้นะครับ ก็วิธีการก็คือกดไปที่ปุ่มบวกตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะกรอกเป็นอีเมลของคุณครูนะครับ เพื่อเชิญเขาเข้ามาอยู่ในคลาสรูมของเรานะครับ เมื่อเราเพิ่มเสร็จแล้วคุณครูก็จะมาอยู่ในช่องของคุณครูนี้นะครับเป็นคุณครูมีสองคนนะครับโดยที่คุณครูอีกท่านหนึ่งก็ต้องกดยอมรับในชั้นเรียนของเราด้วยนะครับ สำหรับวิธีต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันนะครับ